เดี๋ยวไปต่อไปต่อนะเพื่อนๆ วันนี้ วันนี้ไม่ได้
ไปไหม
ฮะ
ไปไหมไปเที่ยวเนี่ย
ไปไหนคะอืม
ทะเบียนบ้านอยู่นี่ไหม ไม่อยู่เมื่อไหร่จะอยู่
เขาเขาไม่ได้อยู่นี่
เอาเหรอ
เขาเขาอยู่ เพิ่งลง
ทำอะไร
ไลฟ์สด
พี่วานไป
ใครจะไปเอกสารขาดตกบกพร่องมาที่บ้านยายนวล
ไปค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเยเล็กจะพาเที่ยวรอบหมู่บ้านนะคะ
เอาที่นี่ก็ได้ เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเอามาให้
ไปค่ะ โอ้ย โอ้ย เรา เขาเลิกแล้วไม่ได้ไม่ได้มาหรอกมัน ปวดหัว
เป็นไรอ่ะ
เรื่องของเรื่องปวดหัวแล้วก็ มันรู้สึกสมองตื้อๆ
ขวา
<laughs>
โอ้ มีครูสอนอยู่ข้างหน้า วันนี้ครูหลายคน
เลยขี่เลยเลยปั่นจักรยานเที่ยวอย่างเดียว ปั่นจักรยานรอบหมู่บ้านนะคะทุกคน ตอนนี้แดดลมๆไม่วันนี้ก็ ยายเล็กก็ไม่ได้มาเต้นกับเขานะคะ แล้วก็ มันรู้สึกสมองมันตื้อๆเนาะก็เลยไม่ได้มาอันนี้เนาะ เธอที่ชอบเสียงเขากับพี่สาวไม่สนใจ ฟังเพลงลูกทุ่งบ้านนา ฟังเพลงลูกทุ่งบ้านนาเขาว่า ก็มาร้องไปฟังไป ตามที่เธอ เธอรักฉันมา ใครว่างก็มาปั่นเป็นเพื่อนนะคะ อันนี้ตรงนี้ซอยสี่นะคะ อัน ซอยห้า นี่เอาอันนั้นเมื่อกี้ซอยห้า มาตรงนี้ก็ซอยหกนะคะ โอ้ย โอเคอย่ามาทักทายหนูเด้อ ซอยเจ็ดซอยแปด แล้วก็ ไม่ค่อยได้ อันนี้มา ไม่ค่อยได้มีโอกาสมาแล้วนี่นะคะ ร้านมีเงินไอ้ ร้านนี้เขาขายนะคะ น้อง เฮ้ ทำอะไร
ฮะดูหนัง ดู
เอาไม่มีโอแล้วเหรอ
ลงไป มีโอไลฟ์ปิดแล้ว
ฮะ
เลื่อนไปอีก
เขาปิดโอ
ไม่ได้ทำ ไม่ทำแล้วเจ็ดสิบห้า
เอาไม่เอาไม่ได้ทำแล้วเหรอ
เจ็ดสิบห้า
ทำไมอ่ะ
โรงงานก็จะปิดแล้วก็แต่ยังเคลียร์เรื่อง ชดเชยไม่ได้
เออแล้วเอ็งไม่ได้ทำแล้ว
ไม่ทำ
อยู่บ้านนี่นะ
อยู่บ้านกันหมด
อยู่บ้านกันหมดเลยเหรอ
เออ
เอา
ทีนี้เขาไปคุยเขาก็เลื่อนไปเจ็ดสิบห้าอีก
เหรอ
ถึงสิ้นเดือน
เหรอ
มีโรงนี้ทำ
เหรอ
ทำอยู่ก็ยัง
เออไม่ต้องทำหรอกรวยแล้วอ่ะ
รวยอะไร มันต้องให้จบตรงเนี้ยถึงจะไปทำงานอื่นได้
เออ
จะรอ ไปก็ไปทำอะไรลุงเพราะว่าเดี๋ยวก็ฝากให้
เหรอ ลุงทำที่ไหนอะลุงอ่ะ
แต่นี่มันยังไม่จบไม่รู้มันจะเลื่อนถึง ปีใหม่หรือเปล่ายังไม่รู้นะ
อ๋อ
ไม่มีตังค์จ่ายเขาก็เลื่อนไปเรื่อย
เอาก็นี่อยู่บ้านทุกทุกวันน่ะดิ
เราก็ เด็กสี่ห้าแล้วไงยี่ห้า
เออก็นั่งนั่งนอนนอนไปก่อนรวยแล้วอ่ะ <laughs>
ไปไหนเนี่ย
ขี่รถเล่นไง
ขี่รถเล่น
เออ
โอ้โห
ฟังว่าเออรักฉันไหม ฉันก็ไม่สนเปิดแต่เพลงสากลพุทธ ฟิตโฟไฟ นั่นเออฟังเพลงที่เธอเติบก็พอใจ หมู่บ้านนี้ปิดเงียบแล้ว หมู่บ้านนี้ก็ทำโล่งเลยอ่ะ บ้านดีกว่า มานะคะทุกคนมาปั่นจักรยานนะคะ ยามแดดร่มลมตกเนาะ ตอนนี้ก็ โอ้ยดูสิคะอากาศร้อนมากร้อนสุดๆเนาะ
จะไปหาเพื่อนนะ ไกลว่ะไกล
ไปแล้วค่ะ ไม่ได้เต้นค่ะ ไปเลยวันนี้ มีมีพอดีวันนี้ไปตลาดก็เลยซื้อไก่มา เลยซื้อซื้อ อืมก็ไว้ให้กิ๊จิ้มอย่างนั้นแหละแล้วก็ลาบปลาดุก อร่อยแซ่บเนาะ เออรักฉันไหม มองดาวใสจิตใจเต็มฝัน คนอยู่ทางบ้านจะรู้หรือเปล่า คืนนี้เป็นคืนแห่งเหงา ฝากเดือนกับดาวบอกว่ายังห่วง ในวันที่นกบินเดินทาง โบกปีกกว้างอยู่กลางเมืองหลวง พบความลอยต่ำกับดวง ยังคงถามทวง คงเฝ้าฝัน อยู่ห้องเช่ากินข้าวริมทาง ทำงานรับจ้างได้ตังค์นิดหน่อย คือความจริงที่ถ้าให้ถอย แต่ใจดวงน้อยบอกว่ายังอยู่ ในวันที่นกบินเล่มทาง
ออกปีกฟางกลางเมืองหลวง คันจมูกค่ะคันจมูก
คุณเขา เข้าบ้านกันหมดแล้วนะคะพี่น้อง เงียบ เงียบกันหมดแล้วนะคะ ในวันที่นกบินเต็มทาง โบกปีกขวางอยู่กลางเมืองหลวง พบความต่ำกับดวง ยังคงถามทวง ฟ้าคงเฝ้าฝัน อยู่บ้านเรายามหนาวก็หนาวเพียงกาย ข้างกองไฟ ยังมีไออุ่น กลับจากนายังหอมละมุน ดอกราตรีลอยลมข้างทาง อยู่เมืองหลวงยามเหงา ทนหนาว เคย แสงไฟนีออนก็ไม่สาง ดังเศษดาวลอยลมฟ้ากว้าง พรุ่งนี้เส้นทางจะเป็นอย่างไร
อะไรอ่ะ
ไม่ได้เอาอะไรค่ะ ผ่านมาเฉยๆมา มาทักเฉยๆค่ะ
อ๋อเหรอ ไปออกกำลังกายมาแบบวันเนี้ย
วันนี้แค่ไปดูเขาเฉยๆ
เหรอ แล้ววันนี้เขาไม่ได้ออกกำลังกายกันเหรอ
อืม ออกอยู่แต่มันรู้สึกไม่ค่อยดีก็เลย
ทำไมอ่ะไม่ค่อยสบาย
อืมเวียนหัว
โอ้ยอย่าไปเลยพักผ่อน
เวียนหัว ลูกลูกเขา